ยามเช้าตรู่แมงภู่สิบินไปไส ตาเว็นยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใส กะสบายดีจ้า สบายดียามเช้าจ้า ดอกไม้บานสะพรั่งงามแต๊งามว่า แต่ว่ามันบ่เป็นแนวพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นแนวแล้วไปกล้าบ่ได้เด้นี่นะ มันเป็นหมันบ่ฮู้ใดนะ มันดำบ่ซ้ำแหม ซื้อมา สั่งมาแต่ไทยพุ้นแหละ พ่อละสั่งมา แล้วก็เอามาหว่าน แล้วก็เอามาปลูกแหม แล้วก็มาหว่าน แล้วมาปลูก ตั้งแต่ปลูกมานี่ให้นางวันขาย <laughs> ขายที่ 100 หนึ่ง ปลูกจนอยากตาย หดน้ำจนอยากตายจ้า อากาศเย็นเย็น เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน อะลีรอเนาะ โอ้ย เมื่อวานนี่ก็เข้าสวนจนว่าค่ำเลยพี่น้องนี่ เมื่อวานบ่ได้เข้าสวนแต่ดนละ หลายคนว่านางตื่นสวยนะ บ่แม่นเด้อจ้ะ บางคนมา บางคนว่านางตื่นสวย บ่แม่นเด้อ ตั้งแต่ <laughs> เมื่อก่อนนะแม่นอยู่ ตั้งออก เคยอยู่วัดมาเนาะ 8-9 มื้อนะ 10 มื้อนี่ โอ้ย ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เดิกซุมื้อพี่น้อง ตื่นแต่ตี 4 พุ้นจ้า เออ ตื่นมาจักสิไปไส มันมืดเด้ มันยังตี 4 อยู่ มันยังมืดอยู่ ก็เลยสะเหลือสะเหล อันนี้มะเขือใหญ่นางจ้า ยังเป็นหมากอยู่เลย ยังเป็นหมากอยู่เลย อันนี้ผักกาดดอกนางจ้า ผักกาดดอกนาง เมื่อวานก็นั่งลกหญ้าว่าซั่น เดี๋ยวสิหดผักก่อน โอ้ย เดี๋ยวสิไปขุดอันนั้นก่อน นะสิ คะน้าเคยตัดไปผัดอยู่วัดเทื่อหนึ่ง มามื้อนะ มาตัด มาตัด หดแฮม เมื่อคืนใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเมื่อคืน เมื่อวานน่ะ มันก็พองามอยู่เด้ล่ะ มันบ่กูด เขาไม่ได้สร้างใหญ่กว่านี้ แต่มันบ่กูดกูด สิมา <laughs> โออิชินางในนี่ ในข้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ไสน้อบาดนี้เนาะ โออิชินางในนี่ เขาตัดเรียบร้อยแล้ว บ่ขุดหาอันเหง้าซาพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปต้ม บัดนี้สงสัยผู้ใดมาปลูกมันใส่อยู่นี่เด้ อยู่ไสน้อเหง้าซา เหง้าซาบ่เห็น อ๋อ เขาเจ้าเอาไปต้มมื้อนั่นแหละ บ่าวแก้วสั่ง เพื่อนเราสั่ง ฮากมันบ่ฮู้เขาไปเฮ็ดหยังเด้พี่น้อง เขาไปต้มบ่ฮู้แนวใดบุ แต่ผู้ใดมาปลูกมันใส่อยู่นี่ ฉันก็มาสะ ป๊าด กะหล่ำหัวใหญ่ดิ กะหล่ำ อันนี้คือว่าสับไปให้งัว ใบมันนี่ นี่ ตัดไปให้งัวเด้อ มื้อแลงนี่ หัวกะหล่ำใหญ่ดิ เฮาก็ยำได้ด้วยนะ บวบยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่เลยเนาะ
มันก็เป็น แต่ว่ายังโหดอยู่
เออ นี่ มาสิ มาขุดฮาก <laughs> ฮากซา โอ้โห เขาจะไปยังไง ซ้ำนี่แหละ เราจะเข้ามาหาขุดอีก แดดเริ่มแจ้งเริ่มแจ้งอีกแล้ว จะกินข้าวแล้วแม่ ฮะ
โอ้เด้
ไปคือกินข้าว ไป ไป คือกินข้าว หาเก็บมาโกะไม่ตองพี่น้องเอ้ย
หกแผ่น
หาเสื้อไม่ตอง <laughs> โอ้ย เรามันหก เราหาเชือกเบอร์แถวนี้แถวเดินนี่พี่น้อง รถอีหยัง รถเข้ามาส่งข้าวอะ มาเอาไอติมบ่ มาเอาไอติมขึ้น ไป ไปกินข้าวแม่ เอาข้าวไปสีพร้อมบ่นี่นะ
แม่น
แล้วก็มาแวะมาเอาไอติมไปขายพร้อม ขึ้นมาให้กินข้าวก่อน กินข้าวนะ บ้านหลังโตอันโออา ฉันนาบ้าน จะตำแตงสู่คุณแม่กินจ้า ตำแตง ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ กลัวเป็นเบาหวาน นานเข้าครัวที่นี่นะคะ ตั้งแต่มาบ่ทันเข้าครัวที่นี่จักเทื่อเลย นั่นก็สิเข้าครัวมื้อนี้ จะตำแตง แตงก็สิบ่ปอกบ่แกงแก่ แตงเฒ่า โอ้ยเนาะ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมีงานแน่ หน้าบ้านนางมีรถแห่ มีรถแห่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจะแห่ผ้าป่าจากหน้าบ้านนางนี่ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งพุ้น ตอนแรกนะเขาเจ้าก็ว่าสิแห่แต่ในหมู่บ้านออกมาแล้วมันไกล เขาเจ้าเลยมาตั้งหลักอยู่นี่ ที่หน้าบ้านนางนี่มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่เนาะแม่เนาะ วันที่ 20 เนาะแม่
หก เจ็ด
บ่ได้มาจักมื้อแล้ว มาคู่มื้อบ่
หก เจ็ด ตัวนี้สามขีดเด้อ สามเทื่อเก้าเด้อ หก เจ็ด สามขีดเก้าเทื่อ
ลืมใส่ชูรส มันจะเค็มมากหรอก ไปยวนแล้วก็ติดใจ ที่นู่นเขาไม่กินเค็มกันนะคะ โอ้ ผักอีหุ่มเบิดแล้วบ่ชุน กระตุกกระอก
โอ้ เตรียมไว้ มื้อนี้มื้อสี มื้ออื่นห้อง
ได้นะคะ อีเด้จะมาเมียนมาเก็บ
แกพ่อก่อนนะ ไม่มาแพง
อันนั้นออก 7 ขีด เออ 9 ขีด
เก้า
สบายดี มากินข้าวเช้าเด้อ กินกับหยังดอก
โอ้ เออ เออ แล้วแม่ลองเอา ก็อยู่หนองผือพี่ เออ เออ เออ
ตำหมากแตง จ้ำปลาแดกจ้า ตำหมากแตงกับตำปลาแดก
มันก็สุดยอดเท่านั้นแหละ จ้ำแกงปลาแดก ปลาแดกหมกกะคักแน่นอน มันก็เบ็ดคอหู
22.7 22.7 เหลือ 21.6
เรียบร้อย บวกเข้าไป 10
หมกปลาแดกยาย
ร้อย
หมกปลาแดกยายรวย อันนี้บ่ อันนี้จักลาบ
ซอยเอาว่าแต่แตงเป็นเม็ดใหญ่
กินไหมมาเด้อ
เก่งเล็กน้อย
ผักอีโฮมพี่น้อง ผักอีโฮมมีเด้อ บูดแล้วบ่แม่ ผักอีโฮมเต็มบ่ เงินบ่ กิน อันนี้น่าจะเป็นคั่วไข่ น่าจะเป็นคั่วไข่ อันนี้น่าจะเป็นลาบนก ลาบนก นางไม่กินนก
โอ้ย เท่าไหร่จ๊ะ
ปั้นเก้าอี้เลย
ทำบ่
ยังเพิ่นหาแก้ข่าวไปขายพร้อมบ่
เอาเขาบ้านนวลแต่เขาจะมาซื้ออยู่ที่มาเอาเขา
เอาเขาเข้าไปที เพิ่นมีโฮงสีบ่
160
ทั้งสีขาวทั้งขายเจ๊
1888 88 ซื้อเด้อ 888 สามโต
แปดอีกแล้ว 1,800 บ่
1888
1,800 เป็นไงก็น้อยไป 1,800 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
88
88 อีก
ก็ยังว่า 888
แม่นซะเนาะ มาก่อน
ได้มา เสียค่าไฟก็จะมาโพดเดี๋ยวเปลือกเหม็นว่า
เสียค่าไฟก็ 800,000 ปลาย
หนึ่ง สอง สาม
แต่ละเดือนตาย
แปด
เดือนละ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท
เออ ก่อนหน้านั้นมันก็
โอ้
400,000 300,000 ปลาย
ล้านสอง
มันก็มาเริ่มปั้นไอติมเนี่ยมันแพงขึ้นนั่น
บ่ ให้ไฟก็ขึ้น
มาขึ้น
เดือน
ล้านสองเอาไป
ไปติม จ้า ปั้นไอติมเท่าไหร่
เคยเสียหมด เออ ก็ยังเบิดมา 200,000 ปลาย ว่า
ไป
จ้ะ เรื่อง
แล้วบ่เคยฮอด 200,000 ก็ฮอด
แล้ว ไป ตอนนี้ไปสิขึ้นปานนี้ โอ้โห
ตอนนี้ติดมาเท่าไหร่ปีแล้วเนาะ
เนาะ ขึ้นไม่เคยเสียเดือน เขาจะขึ้นไปเลยครับ ไปถูกมือนี้เขาลุกมาให้เริ่มจับเลยละ นี่มันเป็นเงินที่จ่าย
พวกบ่มีรายได้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดงาน มีแต่กิน มีแต่ใช้ น้ำมีซื้อ มีเสียหลาย ตาย
บ่ได้ใช้ไฟก็จ่ายค่าไฟ ลุกแล้วพวกบ่มี
โอ้ย ชาวลงครับ ลงก็ลง ขึ้นกับประเด็นนี้มาแล้ว
หนาวเย็นมีแบบนี้ นอกจากนัดเหนียวลาพาจากกันนะจ้า ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้าค่ะ โดยสบายดีจ้า
สบายดี เพื่อนพวกนี้เรา พุ่นบ่ใช่แล้วเครื่อง เอาขี้หมูมาถอกใต้อ่าง รถพุ่นมันก็แล้ว